เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปถ่ายภาพวิวเสาชิงช้าตรงนี้นะครับ จากรูปภาพที่เป็นแบบนี้ให้กลายเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ ใช้อุปกรณ์อะไรแล้วก็ตั้งค่ากล้องยังไงนะครับ ถึงได้รูปภาพแบบนี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปถ่ายภาพที่เสาชิงช้ากันนะครับ ซึ่งในการถ่ายในวันนี้เราจะถ่ายแบบไม่ให้ติดรถยนต์นะครับ ถึงแม้ว่ารถยนต์เนี่ยมันจะวิ่งเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เราจะมีเทคนิคทำให้รูปภาพรถเหล่านั้นน่ะหายไปด้วยการเปลี่ยนที่เป็นรูปรถแบบเต็มๆคัน ให้กลายเป็นเส้นแล้วก็เป็น motion blur แทนนะครับ ด้วยเทคนิคถ่ายแบบ slow shutter นั่นเองนะครับ ก็จะใช้เทคนิคการถ่ายแบบใช้ speed shutter ต่ำๆนั่นเองนะครับ เวลารถวิ่งผ่านปุ๊บ มันก็จะไม่ติดมาเป็นคัน ถ้าเกิด speed shutter สูงนะครับ หนึ่งร้อย สองร้อย อะไรแบบนี้ เวลาเราถ่ายภาพวิวแบบนี้นะครับ ที่เป็นเสาชิงช้า แล้วมันมีรถวิ่งเนี่ย ถ้าเกิดใครต้องการที่อยากได้อารมณ์รถติดหรือว่ารถเยอะๆเนี่ย ก็ใช้แบบธรรมดาได้เลย ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์นะครับ ก็ถือยกขึ้นมาถ่ายได้เลยครับ ก็ติดรถแน่นอน แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่ต้องการถ่ายแล้วต้องการให้ดูเหมือนมือโปรนะครับ ให้ไฟรถเป็นเส้นหรือว่าให้ตัวรถเนี่ยไม่คมชัดมากให้เป็นแบบ motion blur นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนไปถ่ายรูปภาพแบบนี้กันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็วันนี้นะครับหลักๆเนี่ยตัวกล้องนะครับที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นตัว Canon อาร์ หก นะครับ บวกเลนส์ สิบเจ็ด สี่สิบ เป็นเลนส์เอาไว้ถ่าย landscape ถ่าย cityscape ถ่ายภาพวิวอยู่แล้วนะครับ เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ แล้วก็สามารถซูมได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพที่ถ่ายกันแบบไม่มีการใช้ฟิลเตอร์นะครับ คือเอากล้องยกขึ้นมาถ่ายไปเลย เป็นรูปภาพที่เป็นภาพวิวเสาชิงช้า แต่ว่ามีรูปรถเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับคนที่อยากได้อารมณ์แบบติดรถมาด้วยนะครับ อยากจะถ่ายรถเมล์รถตุ๊กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ ไม่ต้องใช้เทคนิคแบบ slow shutter นะครับ ก็ใช้แบบชัตเตอร์สูงๆไปเลย เพื่อถ่ายแบบหยุดรถนั่นเองนะครับทำให้เห็นรูปภาพรถเมล์หรือว่าตุ๊กๆแบบเต็มคันแบบชัดเจนนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากเน้นเรื่องของวิวเสาชิงช้าโดยเฉพาะนะครับ เหมือนที่ผมมาถ่ายในวันนี้ต้องการเน้นเรื่องของวิวเสาชิงช้าโดยเฉพาะเลย ไม่เน้นเรื่องของรถที่วิ่งผ่าน เพราะฉะนั้นผมจะถ่ายแบบตัดรถออกไปเลย ไม่ให้เห็นรถแบบคมชัดนะครับ ก็คือรถที่วิ่งผ่านเนี่ยจะเป็นแบบเบลอๆไปเลยนะครับ ด้วยการกด speed shutter ลงนะครับ ก็สักประมาณตั้งแต่ ห้าสิบ ลงมานะครับ ห้าสิบ สามสิบ สิบห้า แปด อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น low speed shutter นั่นเองนะครับ เป็น slow shutter นะ ก็เราสามารถที่จะถ่ายแล้วก็ไม่ติดรถได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปลบหรือว่าทำรถเบลอในแอปตัดต่อหรือว่าแอปแต่งภาพเลยนะครับ ก็สามารถกดถ่ายแล้วก็จบหลังกล้องได้เลย เรามาดูที่การตั้งค่าก่อนหลักๆเลยเนี่ย ผมจะใช้เทคนิคไม่ได้ยากมาก ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ คือหนึ่งเลยเราต้องมีกล้อง ถ้าเกิดเป็น low shutter นะครับ หรือว่าชัตเตอร์ต่ำๆเนี่ย เราก็ต้องมีขาตั้งกล้องด้วยเพื่อภาพที่คมชัดนั่นเองนะครับ แน่นอนครับ ผมจะเปิดเป็นโหมด manual นะครับ เพื่อปรับ speed shutter เอง ปรับรูรับแสงเอง ปรับ ไอ เอส โอ เองทั้งหมดนะครับ ประการแรกนะครับ ผมจะตั้ง speed shutter เนี่ยอยู่ที่ประมาณครึ่งวิ หรือว่าไม่เกิน สาม วินะครับ รูปแรกๆเนี่ยผมจะใช้เป็นแบบ slow shutter ก่อนนะครับ เป็น slow shutter ก็คือภาพเนี่ยจะลดนะครับ จะยังไม่เป็นเส้นนะ จะเป็นแค่เบลอๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมจะตั้ง speed shutter ไม่เกิน สองถึงสาม วินะครับ ก็ประมาณนี้ตั้งแต่ ห้าสิบ ลงมาจนถึง สองถึงสาม วินะครับ โดยการที่ผมกดชัตเตอร์ลงไปต่ำขนาดนี้ครับ แน่นอนครับว่าแสงเนี่ยมันจะสว่างนะครับ ต่อให้เป็น เอฟ เก้า ก็ตามนะครับ เอฟ เก้า ถึง สิบสาม เนี่ยเป็นช่วงระยะที่เลนส์กำลังทำความคมชัดได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ประมาณ เก้าถึงสิบสาม ประมาณนี้เพื่อให้ได้รูปภาพที่คมชัดนั่นเอง เมื่อเราตั้งค่า Speed Shutter แล้วตั้งค่า ไอ เอส โอ ตั้งค่ารูรับแสงแล้วนะครับ แล้วแสงสว่างเราต้องทำยังไง นี่เลยครับ ผมก็จะใช้ตัว Variable เอ็น ดี นะครับ เป็น เอ็น ดี แปด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพื่อมาลดแสงเข้ากล้องนั่นเอง ทำไมถึงเลือกใช้เป็น Variable ทำไมไม่เลือกใช้เป็นฟิลเตอร์แบบ เอ็น ดี Fix ไปเลย แน่นอนครับว่าบางทีเนี่ยเราถ่ายงานที่หลากหลายนะครับ การที่ใช้แบบ Variable นะครับ เราก็ไม่ต้องพกหลายแผ่น เรามีแค่ตัวฟิลเตอร์ตัวนี้แผ่นเดียว เราสามารถปรับ เอ็น ดี แปด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ได้เลยนะครับ ก็เป็นช่วงที่กำลังเหมาะกับการถ่ายแบบ Slow Shutter หรือว่า Low Speed Shutter นั่นเองนะครับ ก็เป็นช่วงของ เอ็น ดี Filter ที่กำลังเหมาะกับการใช้งานแนวถ่ายภาพนิ่งประมาณนี้นะครับ ผมก็จะติดเข้าไปที่ตัวหน้าเลนส์แล้วก็สามารถที่จะปรับได้เลย แค่นี้ครับ เทคนิคง่ายๆในการถ่ายภาพให้รูปภาพรถเนี่ยเป็นแบบ motion blur ในเซตแรกนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วผมลดลงมาอยู่ที่ประมาณ เอ็น ดี แปด นะครับ ถึง เอ็น ดี สิบหก ใช้อยู่แค่นี้เอง แล้วคราวนี้ผมก็กดชัตเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วรูปภาพในเซตแรกที่ได้ออกมาเป็นแบบ Slow Shutter นะครับ ก็จะเป็นรูปภาพประมาณนี้ ยังคงเห็นรถเนี่ยเป็นคันๆอยู่ ยังไม่ถึงกับหายไปจากรูปภาพนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นเทคนิคแบบ Slow Shutter หรือว่า การตั้งชัตเตอร์ต่ำแต่ว่าไม่ได้เปิดรูรับแสงแบบนาน สิบ วิ ยี่สิบ วินะครับ ใช้เป็นแค่แบบ Slow Shutter หรือว่า low speed shutter นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือรูปภาพในเซตแรก เซตต่อไปเนี่ยก็จะเปิดหน้ากล้องให้นานขึ้น เพราะฉะนั้นก็ตั้ง speed shutter ไปเลยนะครับ ผมจะตั้งไว้ประมาณ สิบ วิ สิบห้า วิ จนไปถึง สามสิบ วิประมาณนี้ในช่วงที่กำลังมีแสงอยู่เป็นท้องฟ้าแบบ twilight แบบนี้อยู่นะครับ ผมก็ตั้งรูรับแสงเหมือนเดิมประมาณ เก้าถึงสิบสาม นะครับ แล้วก็ speed shutter ผมก็จะไล่ไปเลย ตั้งแต่เปิดหน้ากล้อง สิบ วิ สิบห้า วิ ยี่สิบ วิ แล้วก็ สามสิบ วินะครับ รถเนี่ยมันก็จะไม่เป็นคันแล้ว จะไม่บังวิวแล้ว คราวนี้รถที่เราถ่ายมาได้ มันจะเป็นแบบเส้นๆ วิ่งเป็นแบบเส้นๆเลยนะครับ ก็จะลบรถออกไปจากวิวจากภาพของเราเลยอ่ะแค่นี้เองใช้เหมือนเดิมแต่แค่ตั้ง speed shutter ให้เปิดรูรับแสงได้นานมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมันสว่างไปเนี่ยเราก็แค่หมุนตัว variable เอ็น ดี ให้มันเข้มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วเราก็กดถ่ายได้เลย แล้วรูปภาพในเซตนี้นะครับ รูปรถนะครับ มันก็จะไม่ติดเข้ามาในเฟรมเลย จะเป็นแสงไฟที่เป็นแบบเป็นเส้นนั่นเองนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าถ่ายแบบลากไฟรถนั่นเองนะครับ แต่ว่าภาพวิวที่อยู่กับที่เนี่ยมันก็ยังคงคมชัดอยู่เหมือนเดิม แค่รถที่วิ่งผ่านไป แล้วก็เปิดไฟเนี่ยมันจะวิ่งไฟเป็นเส้นไปเลยนะครับ ก็จะได้รูปภาพที่เป็นแบบมือโปรขึ้นมานั่นเองนะครับ และนี่แหละครับก็คือเทคนิคในการตั้งค่าถ่ายภาพวิวโดยที่ไม่ติดรถนะครับ ก็จะได้รูปภาพออกมาประมาณที่เพื่อนๆได้ดูไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรูปภาพที่ค่อนข้างคมชัด แล้วก็สีสันต่างๆ เวลาใช้ตัว Variable เอ็น ดี ของทาง K N F นะครับ สีสันต่างๆก็มาเต็มนะครับ รูปภาพยังคงคมชัดเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีเทคนิคในการถ่ายภาพแบบไหนมาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ